สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมรับพัสดุหนึ่งกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเป็นอะไรเอ่ย อันนี้มาจาก คุณพรหมาศนะคะ คุณพรหมาศ มาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าในกล่องนี้ ผู้ใดส่งอะไรมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ว้าวว้าว ว้าวว้าว แพมแพม จะเอ๋ นี่ค่ะ นี่คือ ต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์ของสาคูแดงนะคะ โอ้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากๆเลยดินของเขาดีจังเลยนะคะ เป็นดิน ดินออกสีแดงๆนวลๆเป็นดินทรายนะคะ ดินของบ้านไร่วังพยอมนี่จะมีหัวไหมเนี่ย ดินของบ้านไร่วังพยอมจะเป็น ดินที่ เป็นดินไร่นะคะ ดินลูกรัง ก็ให้มาทั้งหมดเลยหกหน่อนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณ พรหมาศหรือ ช่องอีสานไทยแลนด์นะคะ ที่ได้ส่ง ต้นหน่อพันธุ์ ของ สาคูแดงมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ช่องอีสานไทยแลนด์นี่ก็เป็นเกษตร ตัวอย่างอีกคนนึงนะคะ ที่ขยันมากๆนะคะทำได้หลายๆอย่าง ตอนนี้ก็ปลูกข้าวนะคะ เป็นข้าวญี่พันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ ฮิริ โคฮิชินะคะ ถ้าจะ ถ้าจำไม่ผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปลูกพืชผักหลายๆอย่างนะคะ ที่ส่งขายตามหมู่บ้านด้วยนะคะ ก็เป็นคนขยันคนหนึ่งนะคะ คนปลูกพืชปลูกผัก คนทำนา คนขยัน มีกินตลอดนะคะ ไม่อดไม่อยาก ก็ได้มาจาก ช่องอีสานไทยแลนด์นะคะ คุณ พรหมาศนะคะสำหรับสาคูแดงถ้าใครสนใจก็ทักทายไปได้นะคะ เขาบอกว่ามีจำหน่ายทั้งพันธุ์ข้าว ฮิริ โคฮิชิ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะเป็นข้าวสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ มีสาคูนะคะสาคูพันธุ์สาคูแดง หรือพุทธรักษา แดงนะคะก็ไป สอบถามกันได้นะคะที่ช่องเขาจะมีเบอร์อยู่ ใต้คลิปด้วยนะคะ ก็ไปอุดหนุนเขาได้นะคะ ทุกอย่างก็ อุดหนุนซึ่งกันและกันเพื่อ จะได้ มีกินมีใช้กันต่อๆไปนะคะเราก็ได้พันธุ์ของเขามานี้นะคะก็จะพยายามปลูกให้ได้ดีที่สุดนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณช่องEsan Thailand นะคะ คุณ พรหมาสนะคะที่ได้ส่งสาคูพันธุ์สาคูแดงมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ